จำไว้ว่าพ่อใหญ่ทำกับข้าวแบบไหนให้กิน ทำแบบนั้นแหละ กินแบบบ้านนอกเฮานี่ลูก หวาน
โอ้โห ลีลานะ ถั่วฝักยาว หิวข้าว
หิวข้าวอยู่บ่
ของพ่อบ้านก่อนนะ ถ้าไปฝนตกก่อนเลย
ฝนตกก่อนก็ได้
บ่ต้องไปก็ได้เลยนี่
เดี๋ยวผมกับข้าวให้กินครับ แนวกินแลงเลยลูก ฝนตก สิตกมาเลย ทางกาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์บ่ ถ้าว่าตกเลย บ่ฟ้าขึ้นเลย
อุ้ย ยังฟ้าขึ้นบ่
ทางกาฬสินธุ์
ทางกาฬสินธุ์ ดินดำน้ำซุ่ม
โคตรเป็นตาแซ่บเด้ ใบมะกรูด
ขูดเส้นจักหน่อย
ใส่แบบนี้กิน
ขูดใส่จักหน่อย
คือจั่งข้าวผัดเลย
เรียกข้าวผัดเลยบ่ลูก คั่วเนื้อลูก คั่วเนื้อแบบง่ายๆ เห็นบ่ เห็นบ่เด้อ
โอ้โห กับข้าวแลงเฮามื้อนี้โคตรเป็นตาแซ่บเลย
เป็นตาแซ่บ โอ้ my god น้ำขวดหลายเลย
จะแซ่บบ่ลูก
มันแซ่บพ่อ เยี่ยม
เยี่ยม น่ากินมาก
เอาลูก